สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ เออนะคะก็
อ๋อ
วันนี้เดี๋ยวจะถามทุกคนว่า
อ่ะ
รู้สึกยังไง
<laughs> คำถามเดิมอีกแล้ว
<laughs> รู้สึกยังไงหลังจากที่กลับจากสงกรานต์
อ๋อก็ดีค่ะสนุกโอ้โหเสียงหายไปเลยนะคะ
ก็ดีสนุกมีความสุข
ใช่ MC เหรอคะก็แบบว่า
จับเป้าด้วย
เออ <laughs> อย่าแซว ก็สวัสดีชาวไทย
เออ
ทุกคน happy ไหม
เฮ้ย
<laughs> เอา
บวบสมายเวอร์
บวบคืออะไรอ่ะ
บวบสมายไง
ทำเอ้ย
สมายตอนเนี้ยลิปติดสมายลิปติดฟัน
เอาแล้วไม่บอกอ่ะ
ไม่ แล้วปากล่างน้องอะเอาออกหน่อยเหมือนลิ้น
ทำยัง ใช่ที่เวียดเจ สปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะคะดูแลทุกการเดินทางตลอดเส้นทางการบินในประเทศและต่างประเทศนี่ ใช่ ก็คือเวียดเจ็ตหมดเลยนะคะอย่างล่าสุดไปเชียงใหม่ก็เวียดเจ็ต
ใช่ เวียดเจ็ตตลอดการเดินทางทำให้เราสบายใจหายห่วงเพราะว่าขึ้นบนเครื่องบินปุ๊บหลับปั๊บ
ใช่ อืม
ที่นั่งกว้างสบายอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็มีคลิปวิดีโอยืนยันนะคะ เวลาขึ้นเครื่องปุ๊บปาด้าหลับตลอด
นี่ไงทำทดลองให้ดู
หลับสบายมากนะคะ
เออมันขึ้นปุ๊บมันหลับมันมีปุ่มอัตโนมัติยังไงไม่รู้
จริง เพราะว่าไม่รู้ทำไมมันอัตโนมัติจริงเวลาขึ้นเครื่องของเวียดเจ็ตนะคะขึ้นปุ๊บยังไม่ทัน take off เลยพอด้าก็หลับแล้วนะคะเพราะว่า
ถึงแล้วก็ยังไม่ตื่น
อ๋อเป็นเรื่องล่าสุดเป็นเรื่องล่าสุดคืออย่างล่าสุดอะ flight บินกลับเราจากที่เชียงใหม่คือ flight มันเยอะมากเครื่องบินเลย land ไม่ได้เครื่องบินเขาเลยต้องบินวนรอป้าบอกว่าอ้าววันนั้นอะเครื่องบินวนด้วยเหรอดีนะป้าด้าไม่ตื่นไม่งั้น panic ตายเลย
หยุด panic ค่ะหนูไม่ตื่นมา panic เลยค่ะ
ไม่มีช่องให้หนูได้ panic เลยนะคะเพราะว่าหนูหลับฝันดีอยู่
คือจริงๆป้าด้าเป็นคน
นะคะ
panic เรื่องเครื่องบินแต่เพราะว่านั่งเวียดเจ็ตก็เลย
ใช่เป็นแบบ ไม่ panic เลยเพราะว่าหลับสบายทุกการเดินทางจริง
นะคะขอบคุณเวียดเจ็ตด้วยนะคะ
ใช่
ถูกต้องค่ะพี่ๆทุกคนเวลาเจอพี่ๆลูกเรือของเวียดเจ็ตก็รู้สึกเหมือนเราเจอแบบญาติพี่น้องเลยเพราะทุกคนก็จะฮายสวัสดีค่ะน้องๆก็จะรู้ว่าแบบเราเป็นมิสแกรนด์แล้วก็แบบจะต้อนรับทุกคนอย่างดีไม่ใช่แค่มิสแกรนด์นะคะแบบหมายถึงว่าผู้โดยสารทุกท่านที่นั่งอยู่บนเครื่องก็ได้รับการต้อนรับจากพี่ๆเป็นอย่างดีค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆอะหนูนั่งเวียดเจ็ตตั้งแต่หนูยังไม่มงลำพูนลำปางเลย
อืม
จนแบบเขาเห็นนะพี่ที่เคาน์เตอร์เห็นเลยว่าแบบไปตั้งแต่ยังไม่มีมงจนกลับมามีมงจนเดินทางไปประกวด <laughs> จน
ก็นั่งเวียดเจ็ตค่ะ
จนเห็นนะ จนไปประกวด ที่ MissGrandThailand อีกเขาก็เห็นแบบว่าทุก step เนาะก็เหมือนเราได้เติบโตก้าวหน้าไปพร้อมกับเวียดเจ็ตด้วยเอ
อ่า
อ
ไม่อะไร
เอา เอาส่งไป
ถ่ายรูปไหมคะ
อ๋อที่สำคัญเลยเกือบลืมอีกอย่าง เวียดเจ็ตอาหารบนเครื่องอร่อยมากเพราะว่าเขา X กับ After You ค่ะ
เออ
ก็จะมีพวกชานมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยแล้วก็มีขนมปังจาก After You ด้วยก็มีเฉพาะที่เวียดเจ็ตนะคะ
นอกจากจะนั่งสบายปลอดภัยแล้วยังอร่อยด้วยค่ะ
อ๋อและที่สำคัญก็คือสจวตอาจจะเด่นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเรามีเพื่อนเป็นเก้งเป็นกระเทยเยอะเนาะสจวตเวียดเจ็ตก็จะโดนเพ่งเล็งอย่างหนักทุกๆ flight เลยไม่ว่าจะ base เชียงใหม่ base ภูเก็ตเจอโดนหมดนะคะก็ใครขึ้นเวียดเจ็ตก็ฝากด้วยนะคะอ๋อที่สำคัญนะคะแอร์โฮสเตสของเวียดเจ็ตทุกคนเต้น TikTok ได้ใครอยากทำคอนเทนต์บนเครื่องเชิญได้เลยซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของเวียดเจ็ตมากๆเลย ทางผู้บริหารเวียดเจ็ตเนี่ยใจดีมากๆเลยที่อนุญาตให้พนักงานเนี่ยทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะว่าเป็นการส่งเสริมสายการบินไปในตัวด้วย
อืม
โอเคถ่ายรูปนะครับกับทีมผู้บริหารของเวียดเจ็ตนะครับ
ได้ค่ะ
เราดูบรรยากาศไปด้วยนะครับคุณผู้ชม
โอ้ยโอเคเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นะครับสำหรับเวทเจ็ตนะครับ Co-working Space นะครับก็พาน้องๆมา visit สปอนเซอร์นะครับหนึ่งในผู้สนับสนุนของเรากับสายการบินไทยเวียดเจ็ตนั่นเองครับ
พร้อมนะครับ เอาออก โอเค
ดูบรรยากาศน้องๆกันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงนี่เดี๋ยวมีนัดกันนะครับสำหรับใครที่ นะครับรอ CF นะครับสำหรับบัตร Grand Fan Meet ก็มาเจอได้ตอนเที่ยงนะครับทาง Facebook Miss Grand Thailand ได้เลย
พร้อมครับ พร้อมนะครับ มองกล้องนะครับ 3 2 1อีกภาพนะครับ พร้อมนะ มองกล้องนะครับ 3 2 1ขอครึ่งตัวอีกนิดนึงนะครับ ครับ มองกล้องครับ 3 2 1โอเคครับ
พี่คิมดีกว่า
สวยทุกคนเลยอ่ะพี่พยายามไปหาส้นสูงแล้วเมื่อกี้ ยังสูงไม่ได้
โอ้ยแต่นี่ก็สูงเกือบเท่าแล้วนะคะ
ปาด้ามินหายปาด้า
โอเคค่ะหนึ่งสอง
น้องๆสวยทุกคนเลยยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะค
ยินดีด้วยนะคะยิน
คะ
ะ
ดีด้วย
แล้วเขาส่งอะไรมาให้ผมผมก็กำลังงงอยู่
ครับ พร้อมครับ สามสองหนึ่ง อีกภาพนะครับ สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าคือบอกว่ามีบินไปภูเก็ต เป็นงานแฟนมีตช่วงปลายเดือน ไปกัน
ห้าคน
15 คน
เครื่องน่าจะ
น่าจะวุ่นวายเพราะน่าจะมีคนขอถ่ายรูปพวกเราเยอะ สวยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวยทุกคนเลย พี่คุณหน้ามากเลย
จ้าของแท้
จ้าของแท้
อ่า
เป็นดารา
เป็นใน TikTok
ว่าทำไมคุณหน้าน้องมากเลยอ๋อ อันนี้เล็กๆน้อยๆจากเจเจนะคะ
ครับถ่ายภาพด้วยนะครับ พร้อมครับสามมองกล้องนะครับสามสองหนึ่ง อีกภาพนะครับ สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ โอเค
แล้วมีน้องหมีให้
โอ้ย
หมีบนเครื่องที่ไม่เคยได้ซื้อเลย
ตัวแทนลูกเรือตัวแทนลูกเรือ
เก็บภาพด้วยนะครับ ครับพร้อมนะครับ มองที่กล้องนะครับสามสองหนึ่งเย่อีกภาพนะครับสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ
ความใฝ่ฝันคืออยากใส่ชุดแอร์โฮสเตสของเวียดเจ็ตสักครั้ง
เออน่ารักอ่ะ
มาสิมาสิจริงๆเราในพี่เจเองเรามี
เอาล่ะ
มาสิมาสมัครเหรอคะ
น้องๆลูกเรือ เป็นมิสแกรนด์หลายคน
ใช่ค่ะทราบ
ใช่ใช่
นะ
แหละ
เราพอจะทราบมา
ใช่
มีตั้งแต่ปี
เออเรามีมิสแกรนด์อยู่กับเราหลายคนนะที่มาบินด้วยกับเราอะเนาะก่อนหน้านี้
2022ก็แบบมี เพื่อนที่เคยประกวดด้วยกันก็แบบมาเป็นแอร์บน
มาเป็นแอร์
มาเป็นแอร์ที่นี่มีแล้วน้องก็ได้ถ่ายเป็น
เครื่อง
แอม brand am ให้บริษัทด้วย
บางคน เป็นอยู่ก็ไปประกวดมิสแกรนด์ก็มีค่ะ
ใช่ใช่ใช่โอเค
อยากใส่เล่นๆ ใส่เล่นๆเฉย
บินไปบินสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สานฝัน
ๆใช่อยากใส่เล่นๆอยู่บนเครื่องทำคอนเทนต์
ต้องมาเดี๋ยวต้องมาทำคอนเทนต์ด้วยไงจะได้
ช่วงฟ้ารักพ่อนี่สนั่นเลยนะคะ
อืม
อันดับหนึ่งมากเลยหนูชอบมากเลยแอร์เวเจ็ต
น้องน้องๆเขาจะมีกิจกรรมแบบว่า เต้น on เราจะเรียกว่า Fancy Friday ก็คือในวันศุกร์เราจะมีเพลง Fly for Love อย่างเงี้ยก็น้องๆลูกเรือก็จะเต้นเป็นบาง
ค่ะ
flight ของทุกวันศุกร์
เต้นให้ผู้โดยสาร
เต้นให้ผู้โดยสารดูบนเครื่องเลย
เลย
เออ
ต้องเต้นเก่งทุกคนนะคะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ไปซ้อมเต้นมา
สู้สู้น้องๆไม่ไหว
เผื่อรอบหน้ามีไฟต้องกับวันศุกร์พอดี
แล้วเราก็จะ
อ่าใช่ นี่ต้องให้คุณโพเต้นเนี่ยเต้นยังไงนะ
ไม่ได้ไง
ใช่ใช่เป็นเพลงประจำ
วันไหนจองไฟวันศุกร์ดีกว่า
ไปดูแล้วก็จะได้ไปจอยเต้นกับน้องๆด้วยเต้นง่ายเต้นง่าย
ลุกได้
ได้ได้ได้สิได้สิก็เป็นช่วงที่แบบว่าไฟ take off ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบลุกขึ้นมาจอยกับน้องได้เลย
หรือถ้าอยากได้เพลงใหม่สำหรับเล่นบนเครื่องนะคะก็ เขียนเพลงได้นะคะใช่
ทางนี้ได้เลยทำไมความสามารถเยอะจังเลยมิสแกรนด์
แรปเพื่อเวียดเจ็ต
รับจบค่ะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยที่อุตส่าห์มาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
ขอพึ่งพาเวียดเจ็ตตลอดไป
ได้เลย
ขอบคุณมาก
ต้องไปอีกหลาย
ขอบคุณเวท
นะคะ
จังหวัดนะคะ
เจ็ตด้วยนะครับ
โอเคโอเคได้เลย
ใช่มีแฟนมีด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย สวยมากสวยทุกคนเลยอ่ะถ้าพี่เป็นกรรมการพี่คงหนักใจน่าดูเลย
อ๋อที่ผ่านมาเขาก็หนักใจ
เคยไปเป็นกรรมการที่ภูเก็ต
ค่ะ
ลูกภูเก็ตพี่ไปเป็น
อ๋อ
พี่เลือกหนูหรือเปล่า
กรรมการ
ไม่ได้เลือกค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อคนนี้เป็นรอบที่แล้วพี่อยู่ต่างประเทศพี่คุณพบไปเป็นตัวแทนพี่
เป็นกรรมการ
คุณพบเลือกหนูหรือเปล่าคะ
รอบที่แล้ว
โอ้ย
เขาจำได้เขาเดินมาเขาบอกเลยว่าคนไหน อ๋อเจอกันตอนปาร์ตี้
After party ก็
ปีล่าสุดพี่ไม่ได้ไป ได้โอเค
ขอบคุณเวทเจ็ตด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะให้เด็กเป็นตัวแทน
โอเค
ขอบคุณขอบคุณไง
เช็ดลิ้น
ก็วันนี้นะคะขอบคุณทางเวียดเจ็ตมากๆเลยเป็นสายการบินที่ทางมิสแกรนด์ก็บินมาตลอดเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางมิสแกรนด์จังหวัดก็บินด้วยนะคะเพราะว่าใครๆก็เลือกเวียดเจ็ตค่ะ
ใช่ แล้วก็จะยังอยู่กับเรา
บินแบบ grand ต้องเวทเจ็ตนะคะ
ใช
บินแบบ grand ต้องเวียดเจ็ตค่ะเพราะว่าแอร์โฮสเตส
่
glam เกินถ้าใครไม่ glam ก็ไม่บินด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย
ฮะ
ชื่อน้องอะไรดี
ขี่
น้องดาปลาสลิด
นุ้ย